สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ เอมอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่นแมป Piwi Piwi คนชื่ออะไรก็ไม่รู้ สาม เค อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ผมลืมบอก พิกกี้ภาคสองอ่ะ มันจะเป็นโพนี่แบบ เกินไปทำไมก็ไม่รู้ไปเก็บแครอทอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราควรจะมาเล่น Piwi เพราะว่าพิกกี้ยังไม่ได้อัปเดตเลยครับ คนสร้างอาจจะไปพักผ่อนก็ได้ เพราะคนสร้างอาจจะไม่ได้นอนเลยนะนี่ดูด เขา เอาสิเอาดิ Piwi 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 อ่ะ Piwi เออมาม่วงนะ ใกล้จะเริ่มแล้ว ไหนไหน ใกล้เริ่มแล้วผมฆ่าไปหนึ่งนะ ผมจำได้เมื่อกี้ผมบั๊กไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยต้องมาเริ่มทำคลิปใหม่ ครั้งหนึ่งเลยเนี่ย เนี่ยผมซื้อปืนใหม่ได้แล้วนะแต่เกิดสิ แล้วเพื่อนแล้วก็เจอเพื่อนฆ่าตัวตาย ขาย Black Pack Black Pack Black Pack ไม่อยากร้อง เพลง Backpack มันไม่ดังใช่ไหมล่ะ ใครจะไปร้องล่ะไม่มีใครร้องหรอกนะ ไอ้ Backpack Black Pack เนี่ยไม่มีใครร้องแล้วมั้ง คนเขาเกลียดลอล่าแล้วเนี่ย ต้องไปเก็บ backpack ก่อนใช่ไหมเนี่ย อยากให้มันเป็นพิกกี้ไม่อยากไปมันเป็น Piwi ป่ะ ไพ เอาไปก็ได้เอาไปกับเกมนี้เกมนี้ เกม เกมนี้
อย่าไปตกใจเบรกเยอะเลย แค่ ยกคันเร่งก็พอแล้ว ยกคันเร่งเปิดที่ปัดน้ำฝน
เฮ้ยหนูไม่ค่อยอย่างนั้นหนูไม่คุย อยากคุยสักทีหรอก
งั้นเราก็ต้องเซ็ต
แค่ยกคันเร่งแล้วก็เปิด
ดูไปเลย จิ้ว เสียงอะไรกันวะ งั้น ไปซื้อกระเป๋าเป้ก่อนแล้วกันนะ นะมันไม่ปลอดภัยนะ เอ้ยใช้ได้เลย เกมล้มผมก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าถามผมนะมันก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีบั๊กก็ดีสุดแล้วนะ ทำไมต้องเป็นภาพไผ่วิ่งตายเนี่ยมันละล้าน ตอนนี้ วี ไอ พี มันก็เริ่มจะแบบ กากแล้วนะ วี ไอ พี มันใช้ไม่ได้แล้วอะ
สงสารท่านเนาะ ท่านท่านท่านเกินอ่ะเธอแบบอย่างนั้นแล้วอ่ะ
ใคร
องค์เนี่ยที่ป่วยอ่ะเอ้ยไม่ใช่องค์เอ้ยไม่เออไม่
ใช่ที่ไหนแล้วนี่ในลุไอ้ราชินี
เออเออนี่ราชินี ตอนนั้นบอกแม่ท่านเป็นไรสงสารท่านจังเลยอ่ะท่านโอ้โหแบบโอ้
มะเร็งกระดูก
เออ ยังออกทรงงานเธอแบบโหเราเห็นแล้วแบบ สงสารท่านอ่ะตอนนั้นนะที่ว่าต้องสายอะไรอ่ะ
อืมผมว่าผมน่าจะฆ่าได้โอ้โห
ตาเตอไปหมดแล้วอ่ะหน้าเนอไปหมดแล้วอ่ะ
ผมฆ่าได้ทั้งสองตัว ผม rebirth สิ rebirth ไม่ได้
มะเร็งกระดูก
อะ
เหลือง กินหมดแล้วนะ
ผมว่านะเกมนี้ก็ยากใช้ได้เลยนะ
โกเขา คนสนิทพี่โก ตอนไปเรียนโทเขาออก ทุนให้พี่โกนะพี่โกไม่ได้ฟักตังค์เลยนะ
เนี่ยผมไม่ชอบไพวี่เลยผมเกลียดไพวี่ผมชอบพิกกี้
พี่โก ทุนไอ้นี่เลยฟ้าหญิง เรียนทุนฟ้าหญิงให้ไปเรียน
เฮ้ย อ้าวนี่เลย
เมื่อก่อนก็ตามเสด็จตลอดไง ไปทูลขอไง ขอเวลา ศุกร์เสาร์ แกคงถามว่าจะไปทำอะไร บอกไปเรียน แกให้ทุนเลย ฟักตังค์ให้ฟักทุนให้
ว้าย
ไอ้โก้เนี่ยสมควรเป็นคนติดตามจริงนะ
ใช่ผมต้องเข้าไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเพื่อน
ไม่พูดเรื่องเจ้านายเลยนะ แม่ผมนี่มันแน่นอนจริงๆไม่พูดเรื่องเจ้านายเลยนะ
ท่าน คนเลี้ยงเขาก็ต้องรู้สิว่าคน
จนแบบมีข่าวไปแล้ว
ร้านนี้มันจบชีวิตแล้ว
คนรู้กันทั่วแล้วนะแกถึงจะมาพูดแกบอกว่า ตอน ไอ้ไอ้แฟนหมอเขาคนล่าสุดอ่ะ เขาบอกว่า
บวชแล้วเหรอไม่บวชเหรอ
โอ้โหจะตายอะรู้ป่ะก็ถึงจะเล่าให้ฟังหมดรู้ป่ะ
อ่ะบาย โอเค
ในหลวงเนี่ยเอาคนไปล้ออุ้มลงจากเครื่องบิน
ออกไป
แล้วทำไมท่านไม่ไปเกี่ยวอะไรวะ
เฉยๆนะครับ
เออเอาชื่อ
อ๋อ
ฟ้าหญิงไปขาย
อ๋อ
แล้วก็
ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Robux ก็ใช
ดูหนิมหนิมไม่น่านะ
เรียรายตอน้นั้นที่สร้างอะไรนั่นน่ะ
วิธีเหมือนคลิปก่อน
สร้างอะไรแล้วไปอ้างไอ้
ก่อน
อ๋อ
เนี่ย
หน้านี้เลย
เออเออรู้แล้วรู้แล้ว
โครงการฟ้าหญิงจุฬา
กันนะ
เคยได้ยินอยู่เคย
ภรณ์น่ะ
โอ้
ได้ยินอยู่
นั่นแหละ
แต่ดูหนิมหนิมไม่ไม่น่านะ
มันจะบอกแล้วไง
รู้ป่ะ
คนเรานะ
ว่ามันวิธีซื้อฟรีมันยังไงบ้าง
ในหลวง ในหลวงองครักษ์ไปล้ออุ้มเครื่องบินเลยนะ
เนี่ยผมใช้
รอ
Roblox
ไม่รู้ได้ข่าวก่อนมันก็เก่งนะ มันมาปุ๊บพอเครื่องบินจอดปุ๊บมันลงก่อน
เนี่ยไพวี่ไพ วี่อะไรไม่รู้
ไม่ได้ลงเข้าในสนามบินนะ
อ่ะ
มีคนไปรับอ่ะ
อ่ะ
แล้วไปไหนเลยรู้ไหม
อ่ะ
ไปอยู่หลวงตามหาบัวเลย
ไม่ได้ว่าไหน
หลวงตามหาบัวขอชีวิตไว้นะ
เอาเป็นอย่าง นี้แล้วกันนะ
ขอจากในหลวงนะ
ผมจะเล่นเออลืมไปผมบอกว่าจะเล่นวิดีโอให้
ไม่งั้นเรียบร้อยไปแล้วไอ้หมอเนี่ย
แต่ว่า ฟลิปทิปก่อนนะครับ
เอาชื่อฟ้าหญิงไปหากิน
ฟลิปทิปซอมบี้อีกแล้วฟลิปทิปสัตว์นะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นหน้า ending ใหม่นะ
จะบอกว่า
ผมต้องการ ending ก่อนหน้านั้นนะบอกว่า
จะบอกว่า
แต่ว่าผม
ลูกน้องอ่ะ
แต่ว่า
ข้าราชบริพารทุกคนน่ะ
ผมดูจากคัดชาไปแล้วผมก็เลยไม่ทำ
รู้ทุกคนแหละ เพราะไอ้หมอเนี่ยนิสัยอย่างเงี้ย ไม่มีใครชอบหรอก
ทำไม ทำไมกล้าวะ
แต่แกรักของท่านแกเขาพูดมาอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ แต่แกรักของท่าน แล้วเราเป็นบ้าวอ่ะจะทำไง
ใครจะไปเสนอพูดล่ะ
เออ
ไม่เรื่องว่า
ไว้
ก็ต้องให้ท่านรู้เองอะเนาะ
นี่จากปากคำคนติดตามเลยนะ พี่โก
เกมนี้อาจจะไม่
จากปากคำผู้ติดตามเลย
คิดมั้ง
คนสนิทขนาดมาเรียนก็เอาทุนให้เนี่ย จนมีข้าวไปหมดแล้วแกเล่าให้ฟังหมดเลยว่า
สี่หกเจ็ด
ที่มาที่ไปมันยังไงอะไรยังไง เล่าให้ฟัง
จอยเพิ่มจอยเซิร์ฟเวอร์เพิ่ม
แต่ก่อนนะ ไม่เล่า พอมีให้แล้วแกเล่าเพื่อให้มันเป็นเรื่องจริงอะ ว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่เหมือนกับฟังคนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ย
รู้ไหมครับว่าผม
แกเล่าให้ฟัง
จะไปโรงเรียนกันโดยที่ผมเตรียมกระเป๋าสุดเท่ไปแล้วเย้ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
พี่ พี่โก ผมถามอะไรหน่อยดิ
ไปโรงเรียนเอาไปโรงเรียนไป
พี่โกถามอะไรหน่อย
ไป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 
มีอะไรอ่ะ พี่ไปนั่งอ่ะ พี่ตามเสด็จแกอ่ะ พี่ไม่ปวดขี้ปวดเยี่ยวมั้งเหรอ
ผมรอก่อนนะผม
เฮ้ยมันก็มีบ้างนะเว้ย
ต้องรอใช่ไหม
พี่แล้วพี่ทนยังไงมันก็ต้องทนน่ะ
พ่อผมเงียบๆก่อนครับ
บอก พอท่านเรารู้เวลาท่านจะเสด็จเนี่ยเราก็ต้องเตรียมของเราให้เรียบร้อยเข้าห้องห้องน้ำให้เรียบร้อย
พ่อ พ่อ พ่อครับ พ่อ
ครับ
เงียบๆก่อน
เอาได้
ใช่
เอ่อพอดีว่า
เฮ้ยขอแสดงความเสียใจด้วย
เฮ้ยอะไรเนี่ย บอกไม่อยู่ตรงอะไรนะ
ไม่ขาย
เตรียมผมบักแล้วเนี่ย บอกว่า อะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็อร่อย
ออกไปดีกว่า
กินแล้วเรา
มีนะ
ไม่กิน
มามีมาแล้วพอกิน
เอาเป็นว่า ตามคำสัญญาเลยลูกโดดอ้าม คราวหน้าผมจะเล่นเมกานูบให้ทุกคน ดู
อืม ชิ้น
ลูกโดดอาบ
เรียบร้อยเลย
นี่คือแค้นที่ผมมีนะ
ชิ้นไม่กิน
อ้าวอ้าวอ้าวมีคนให้ต่อสู้สินะ โอ้ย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 
ตอนเช้ามีไหมไม่มี นะ ฮะ ก็มีตรงนั้นเลยเซเว่นบ้านเรา เออ
เหือเอ้ย Robux อยู่นะ จริงๆแล้วมันซื้อแบบ Robux หรอกครับ
กลับบ้านอ่ะกลับบ้าน
ซื้อด้วย <laughs> อยากจะบอก คนแค่ไม่กี่ยี่สิบ แบบนี้นี่มันง่ายนะครับ ผมจะสาธิตการความง่ายของมันนะครับ
ก็เงียบเลย
โอ้ อย่างเงี้ยผมควรจะเรียกว่ายากเลยนะ
มันชินตั้งแต่โควิดแล้วมั้ง
อ้า
ไอ้คนอยากไปเที่ยว
คิดออกแล้ว
ไปอะมึงอยากไปก็ไปนอนบ้าน
ไปลองก่อนนะโอ้ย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 
ไอ้พวกอยากเที่ยวโอ้ยได้เที่ยวแล้วโว้ยออกเที่ยวโถ เพื่อ อยากเที่ยวใจจะขาดใจจะขาด เพื่ออะไรวะ
อ่ะเร็วแล้ว ว้าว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 ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนสิ ต้องใจนี้สิ ไม่เร็วหยุดลูกพ่อ อ้าว
เมีย ดูดิเป็นจ่าแม่งซื้อรถป้ายแดงสอง
เออแล้ว
ไอ้แบบนี้นี่มันน่า
แกขับดูแล้วแกดูแก
ก็
เบื่อ
ซื้อกิน
บอกว่าแก
จริ
ข้าว
แกไปตามเมียแก
ง ผมว่าผมต้องมาเล่นตรงนี้แล้ว
ไปสร้างหนี้ตามเมีย
บ่อยว่ะขันเนี้ยเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์เลย
ไปสร้างหนี้ตามเมีย ไหวอะสร้างหนี้ตามเมียเมียแม่งจะเอานู่นเอานี่เหมือนแม่งผัวรวยมาก
อืม
เหมือนผัวรวยมากอะ ไม่ได้รวยธรรมดารวยมาก
อะไรเนี่ยผมไม่เล่นแล้วออกเลยดีกว่า
แกหมดเจเนี้ย
หน่อย
มันมีตรงตรงข้ามร้านเก่าไอ้โก้อะ
ผัวแม่งเหมือนกับ ผัวเป็นพันโทอะ
แกก็เหมือนได้เลยอะแล้วรุ่นก็รุ่นเดียวกัน
บัวมี่
เธอว่าใช่ไหม
ก็บอกเหมือนผัวพันโทอะ
เอา
แม่งซื้อรถสองคันป้ายแดง
chapter มันไม่ยิ่ง chapter หนึ่งนั่นเนี่ยไอ้
ไอ้ตังก็เวอร์ตามแม่
ฉันว่าฉันจะ
เวอร์ตาม
เกิดตรงนี้แหละมินิเกมภาษาของไทย
เด็กเพิ่งมีรายได้โอ้โหสร้างหนี้แล้ว
ของไทย
โอ้อยากจะมีรถมีลา
ปกติคนเขาจะไม่เล่นอันนี้กันนะ
เด็กเด็ก
ยังไงอะคน
พอมึงผ่อนรถหมดมึงจะรู้ไหมว่ารถมึงเหลือกี่บาท
เล่นอยู่แล้วแหละมันเป็นภาษาไทยอะ เนี่ยมินิเกมภาษา
ฮะ แต่นี่จะเก็บเป็นเงินสด
โย่มินิเกมภาษา คนไทยสร้างปะเนี่ย
แม่มันสอนมันก็จะตามแม่
รอ
พอผ่อนรถมาโอ้ยมีรถหารู้ไหมว่า
อ่ารอแล้ว
แม่งรถมึงเหลือคันกี่บาท
พอครับเงียบๆก่อนครับ เออ เออฉันว่ามันฟังแปลกแค่ตรงนี้
ที่แต่เราไม่รู้ที่ทำไม ขึ้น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 จากไหน ไม่ถึงไม่ถึง
แกมันกระ ตุก ตกเลย ตายแน่
ไม่ต้องมานั่ง ชาวบ้าน ตรงเนี้ยโอ้โหต้องเชื่อเขาต้ม
กินน้ำ
ไปทางหน้า
มันบูมไปแล้ว
อ่ะ หวัดดี
อืม
เห็นไหมฉันเป็น robot
เออ
มันคิดออกซุปไอ้ข้าวต้มมันก็ไม่อร่อย
เห็นไหมฉันเป็น robot คนเดียว
โอ้ตรงเนี้ยต้องขายข้าวต้ม กูจะขายสู้กับลุงเล็กเขาอย่างนั้นนะ
กิ๊ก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 
เล็กมันแจ๋วกว่ามันแน่กว่า
กิ๊กกิ๊
แต่ต้องขายส้มตำ
ก
โอ้โหลุงเล็กเขาขายเท่าไหร่เลย
ทำลายรูปปั้นดู
เพื่อนมึงเริ่มแล้ว
เกาะลอยฟ้า
ทุ่มหกเริ่มแล้วให้กูลากยาวกูตาย
ไม่นะ ไม่เอาเกาะสิไม่เอาไม่เอาไม่อ้าวยังไงก็ต้องเอา
อันนี้มีเกาะอยู่
ไม่อยากจะ
อ๋อ
เกาะลอยฟ้านี่เสียวสุดละ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อ่าทีมตรงข้ามใกล้จะหมดแล้วโอ้ย ไอทีมเกลียนเอ้ย ไอทีมเกลียนไอทีมเกลียนเกลียนเกลียนอะไรอ่ะ เฮ้ยดาบเท่กว่า ดาบมันแข็งแรงกว่านะเว้ย อ่ะฉันจะไปที่อีกเกาะหนึ่งนะเพื่อน มึงตาย ไม่ให้กินน้ำหรอกฉันกินน้ำคนเดียวเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะอ่ อ่า พื้นดินไม่สมดุลน่ากลัวจัง อย่าบอกนะว่า อย่างนี้ แย่แล้ว โอ้โหไม่สมดุล ไม่สมดุลอะไรอันนี้มันโมโน
ไม้ละห้าบาท
โมรณะ
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยกินโอ้โห
เอ้าปกติ
ไม่สมดุล อะไร
นี่ตลาดสิบไม้
ไอ้อะไรเนี่ย กันมาเจอกันคลิปหน้านะครับ บาย